ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mitsubishi Motor Excellence Award ปี สองพันยี่สิบสี่ กับพวกเราครับ Mitsubishi Able Motor สำหรับงาน Excellence Award นะครับจัดขึ้นทุกๆปีนะครับเป็นงานที่จัดขึ้นสำหรับให้รางวัลแก่ผู้จำหน่ายของทาง Mitsubishi Motor ทั่วประเทศเลยนะครับตาม performance ที่สามารถทำได้ในทุกๆปีครับซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ของ Mitsubishi Able Motor นะครับก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย เราก็เลยมีโอกาสมาลุ้นรางวัลกันในวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าปีนี้ Mitsubishi Able Motor เราจะสามารถพิชิตรางวัลอะไรบ้างนะครับกับ Excellence Award ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ครับ แล้วก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับ Excellence Award ปี สองพันยี่สิบสี่ Mitsubishi Able Motor สามารถกวาดรางวัลใหญ่มาถึง ห้า รางวัลนะครับ ได้แก่รางวัลยอดขายรวมอันดับ สอง ของประเทศ รางวัลผู้จำหน่ายหน้าใหม่ มิตซูเอเบิลรังสิตนวนครครับ รางวัล Excellence Award อันดับ ห้า มิตซูเอเบิลปทุมธานี อันดับ สอง มิตซูเอเบิลแจ้งวัฒนะ แล้วก็รางวัลใหญ่สุดเลยนะครับ มิตซูเอเบิลปากเกร็ดสำนักงานใหญ่ครับ ครับ ก็สิ้นสุดการรอคอยเนาะ Excellence Award ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ก็คือเป็นวันที่เรามาเข้าร่วมรับรางวัลนะครับก็
ใช่แล้วค่ะ
ต้องขอยินดีกับทาง Able Motor Group นะครับ แล้วก็ คุณโอปอพันชิตาเนาะ
ค่ะ
อ่า ก็ปีนี้ Able Motor สามารถกวาดรางวัลใหญ่ได้ถึง ห้า รางวัลเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ จะอยากทราบความรู้สึกของทาง อ่าพี่โอปอหน่อยครับ
โอเค จริงๆแล้วก็ดีใจมากแล้วก็ลุ้นมากๆนะคะสำหรับรางวัลในปีนี้เพราะว่า ทาง Mitsubishi Motors เนี่ยเขาให้พวกเราลุ้นไปกับทุกๆคนเลย เมื่อกี้ที่มีการไลฟ์สด
อืม
แล้วก็เราเนี่ยนั่งลุ้นอยู่ที่หน้าเวที เราก็ลุ้นไปพร้อมกับทุกๆคน แล้วก็ทราบผล แล้วก็ขึ้นไปรับรางวัลเลย ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยก็ตื่นเต้นมากเนาะตื่นเต้นมากๆ
ครับ
แล้วก็ดีใจมากๆที่รู้สึกว่า ความทุ่มเทความตั้งใจของทุกๆคนของ Able Motor Group เนี่ย สัมฤทธิ์ผลแล้วก็
ครับ
อย่างแรกเลยนะคะ อยากขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุน Able Group นะคะ ทุกภาคส่วนเลย ทั้งการเข้า มารับบริการ แล้วก็การเข้ามาซื้อรถฝ่ายขายเนาะ
ครับ
ที่ทำให้เราได้รับอันดับที่เป็นท็อป แล้วก็รวมไปถึง การเข้ารับบริการ service แล้วก็ซ่อมสีตัวถังด้วย
ครับ
ทุกๆองค์ประกอบ
อืม
เป็นส่วนสำคัญมากๆ รวมถึงความทุ่มเทของทีมงานทุกๆคนด้วย ทั้งฝ่ายหน้าบ้านหลังบ้าน support แล้วก็บัญชีทุกๆคนเลย จึงออกมาเป็น ห้า รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของพวกเราชาวเอเบิลวันนี้ค่ะ
ครับ ก็ ห้า รางวัลกับ สี่ สาขาเนาะของ Able Motor Group
ใช่ แล้วค่ะ
แล้วก็ปีนี้เรามีสาขาน้องใหม่อีก สอง สาขา
อืม
อ่า
ก็ปีนี้นะคะ สาขาน้องใหม่ที่อยากจะฝากทุกคนไว้นะคะ
ครับ
ก็คือสาขาที่ตอนนี้หน้าตาสวยแล้วก็คืออ่าสาขาตรงรามอินทรานะคะ อยู่บริเวณรามอินทรากมเจ็ด แล้วก็อีกหนึ่งสาขาที่กำลังรีโนเวทอยู่ก็เป็นสาขาตรงลำลูกกานะคะ
ครับ
อยู่บริเวณลำลูกกาคลองสี่
ครับ
ก็ทั้งสองสาขานี้ก็ จะครบถ้วน เจ็ดสาขา
เจ็ดสาขา
แล้วก็เข้าร่วม แข่งขันกิจกรรมดีๆกับ Mitsubishi Motors ต่อไปเนาะ
ครับ
แข่งกันทำดีเพื่อลูกค้าของเราทุกคนแหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า เจ็ด สาขาของ Able Motor ครอบคลุม ทั้งกรุงเทพและปริมณฑลเนาะ
ครอบคลุมกรุงเทพและปริมณฑลเลย เพราะว่าเรามีทั้งกรุงเทพ ปทุมธานี สมุทรปราการครบถ้วนเลยอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกสำหรับการเข้ารับบริการนะคะ
ครับ
มีอะไรก็ติดต่อพวกเราได้เลย จำเบอร์เดียวค่ะ
จ้ะ
Call Center ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า จบครบในที่เดียวที่ Able Motor Group นะคะ
ครับผมก็เชิญชวนลูกค้าเนาะสามารถเข้ามาใช้บริการของเราได้ทั้งงานขายหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านทั้งศูนย์บริการนะครับ
ค่ะ
ก็ครบวงจรเลย
ค่ะ
รวมถึงซ่อมสีตัวถัง
ซ่อมสีตัวถังด้วยคิดอะไรไม่ออกนึกถึง
ครับผม
Able ไว้ก่อน
Able Motor ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ One Able ครับ Number One ครับ Able Motor ครับ
One Able ค่ะ Able number one เย้